Ale, ale, ale. Ale, ale, ale. Ale, ale, ale.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่วิเคราะห์ราคาฟุตบอลนะครับ วันนี้ก็วันจันทร์ที่ 17 มกรานะครับ คืนนี้ก็มีบอลเด็ดไม้1ตัวเหมือนเดิมนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับ กดติดตามแล้วก็กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ คืนนี้นะครับก็มีบอลเด็ดไม้1คู่ครับ เป็นบอล AC มิลานนะครับ จะเจอกับสเปเซียบอลกันโซเซเรียเออิตาลีนะครับ เตะเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับ สนใจเข้ากลุ่มบอล VIP กดลิงก์ด้านล่างเข้ามาสมัครได้เลยนะครับ สมัครฟรีแค่เติมทุนเข้ามาเล่นเท่านั้น พร้อมเข้ากลุ่มทีเด็ดบอลที่เราแจกบอลทั้งวันทั้งคืนถ้ามีบอลแข่งนะครับ มาครับมาเข้าเรื่องกันนะครับ คืนนี้ครับบอลกันโซเซเรียเออิตาลีครับเตะเวลาเที่ยงคืนครึ่ง AC มิลานนะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสเปเซียนะครับไปดูสถิติคู่นี้กันก่อนครับ สถิติคู่นี้นะครับ AC มิลานเจ้าบ้านของเราคืนนี้ปัจจุบันอยู่อันดับที่ 2 ของตารางลีกนะครับเตะไป 21 เกมนะครับชนะ 15 เกมเสมอไป 3 เกมนะครับแพ้ไป 3 เกมปัจจุบันมีอยู่ 48 แต้ม คืนนี้ถ้าชนะนะครับก็จะกลายเป็นจ่าฝูงที่ 51 แต้มนะครับก็จะแซงอินเตอร์มิลานนะครับที่มีอยู่ 49 แต้มขึ้นไปเป็นหัวตารางได้เลยนะ ส่วนสเปเซียนะครับทีมเยือนของเราคืนนี้ครับปัจจุบันอยู่อันดับที่ 16 ของตารางลีกนะครับ เตะไป 21 เกมเท่ากันนะครับชนะ 5 เกมเสมอ 4 เกม แล้วก็แพ้ไปถึง 12 เกมครับปัจจุบันมีอยู่ 19 แต้มนะครับคืนนี้ถ้าชนะนะครับก็จะเลื่อนไปอยู่อันดับที่ 11 แทนอูดินิเซ่นะครับถ้าอูดินิเซ่นะครับแพ้นะครับ ต่อไปเราไปดูสถิติ 5 เกมล่าสุดของทางฝั่งทีมเยือนนะครับสเปเซียกันก่อนครับสเปเซียนะครับ 5 เกมล่าสุดนะครับชนะ 2 เกมเสมอ 1 เกม แล้วก็แพ้ไปถึง 2 เกมครับ 3 เกมล่าสุดนะครับแพ้ให้กับนาโปลี1-0 แล้วก็แพ้ให้กับเวโรนาไป2-1 ครับแล้วก็เกมล่าสุดนะครับชนะเจนัวมาได้1-0 ครับส่วนทางฝั่งสกอร์สูงแรกของสเปเซียนะครับ3จาก 5 เกมล่าสุดนะครับบินสกอร์สูงแรกนะครับเข้าไป 3 บินเสียไป 2 บินครับส่วนบินสกอร์สูงเต็มเกมของสเปเซียนะครับเข้าไปแค่บินเดียวเท่านั้นนะครับเสียไปถึง 4 บินด้วยกันต้องบอกว่าน่าหดหู่เหลือเกินนะครับสำหรับบินสกอร์สูงคืนนี้ถ้าสถิติยังเป็นอย่างนี้ครับ ต่อไปนะครับไปดูสถิติ 5 เกมล่าสุดของทางฝั่งเจ้าบ้าน AC มิลานกันบ้างนะครับ AC มิลาน 5 เกมล่าสุดชนะ 3 เกมเสมอ 1 เกมแล้วก็แพ้ไป 1 เกมครับ3 เกมล่าสุดนะครับชนะโรม่ามา3-1 ครับแล้วก็ชนะ AC เวนิสมาได้3-0 ครับแล้วเกมล่าสุดนะครับเสมอกับเจนัวไป1-1 นะครับแต่ว่าเป็นบอลถ้วยนะครับเป็นเสมอในบอลถ้วยมา1-1 ส่วนสกอร์สูงแรกของทางฝั่ง AC มิลานนะครับ5 เกมล่าสุดนะครับบินสกอร์สูงแรก AC เข้าหมดทั้ง 5 บินนะครับต้องบอกว่า เป็นอะไรที่ดีมากเลยนะครับสำหรับบินสกอร์สูงแรกของเชลซีนะส่วนบินสกอร์สูงเต็มเกมครับ เข้าไป 3 บินนะครับจาก 5 บินล่าสุดนะครับต่อไปเราไปดูสถิติ 5 เกมล่าสุดจากทุกถ้วยทุกรายการของคู่นี้นะครับคู่นี้นะครับ5เกมล่าสุดกลายเป็นทางฝั่ง AC มิลานนะครับชนะไปได้3เกมนะครับแล้วก็ ทางฝั่งสเปเซียนะครับชนะไปได้1เกมนะครับคู่นี้นะครับเนื่องจากสเปเซียนะครับเพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมาเตะนะแล้วก็คู่นี้ไม่ค่อยได้เจอกันนะครับสถิตินะครับการเจอกันของคู่นี้ก็มีกันแค่4ครั้งเท่านั้นนะครับตั้งแต่มีการนับสถิติมานะก็กลายเป็นทางฝั่ง AC นะครับชนะไป3เกมแล้วก็สเปเซียชนะไป1เกมครับ3เกมล่าสุดนะครับ AC นะครับเล่นในบ้านชนะไป 3-0 แล้วก็สเปเซียนะครับเปิดบ้านนะครับก็ชนะ AC ไป2-0ครับแล้วเกมล่าสุดที่เจอกันนะครับกลายเป็นทางฝั่ง AC มิลานนะครับบุกไปชนะสเปเซียได้ถึงในบ้านมา2-1ครับส่วนสกอร์สูงแรกของคู่นี้นะครับ5เกมล่าสุดบินสกอร์สูงแรกนะครับเข้าไปแค่บินเดียวเท่านั้นนะครับแล้วก็บินสกอร์สูงเต็มเกมนะครับเข้าไป3บินนะครับเสียไป1บินนะครับ ต่อไปเราไปดูราคาที่เปิดมาคืนนี้ครับ ราคาที่เปิดมาคืนนี้เป็นทางฝั่งเจ้าบ้านอย่าง AC มิลานนะครับเปิดมาที่ราคาต่อ1ลูกครึ่งนะครับแล้วก็มี1ลูกครึ่งควบ2ครับแล้วก็มีราคาต่อ1ลูกควบ1ลูกครึ่งนะครับคู่นี้นะครับขอลุ้น AC มิลานนะครับเพราะว่าช่วงนี้ AC มิลานกำลังฟอร์มดีนะครับแล้วอีกอย่างนึงครับก็เป็นแค่รองจ่าฝูงแต้มไม่ห่างจากจ่าฝูงสักเท่าไหร่นะครับยังแรงจูงใจในการเอาชนะเยอะมากครับสำหรับ AC มิลานในปีนี้นะก็บอลเต็งนะครับขอไป AC มิลานที่ราคาต่อ1ลูก ครึ่งนะครับแล้วก็1ลูกควบ1ลูกครึ่งครับส่วนสกอร์สูงเต็มเกมนะครับเปิดมาที่3ลูกแล้วก็2ลูกครึ่งควบ3แล้วก็มีราคา2แล้วก็มีราคา3ลูกควบ3ลูกครึ่งครับคู่นี้ครับสกอร์สูงเต็มเกมนะครับขอกดที่ราคาต่อ2ลูกครึ่งควบ3แค่ราคาเดียวเท่านั้นนะครับราคาอื่นไม่ค่อยน่าสนใจสักเท่าไหร่นะ ส่วนสกอร์สูงครึ่งแรกนะครับเปิดมาที่ราคาต่อ1ลูกควบ1ลูกครึ่งนะครับแล้วก็มีราคาต่อ1ลูกครับคู่นี้นะครับสกอร์สูงเต็มเกมคาดว่าครึ่งแรก1ลูกมีแน่นอนครับรอลุ้นลูกที่2ได้เลยนะก็เมื่อคืนนะครับก็ให้นะครับลิเวอร์พูลเจอกับ ลิเวอร์พูลไปนะครับก็จบเกมนะครับลิเวอร์พูลนะครับจบเกมชนะ 3-0 ครับทีเด็ดเมื่อคืนเข้าไปเต็มๆนะครับคืนนี้มาลุ้น AC มิลานกันต่อว่าจะเข้าหรือไม่เข้านะก็อย่าลืมนะครับกดติดตามนะครับแล้วก็กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับหรือใครสนใจเข้ากลุ่มทีเด็ดบอลนะครับกดสมัครที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับสมัครฟรีแค่เติมทุนเข้ามาเล่นเท่านั้นนะครับพร้อมเข้ากลุ่มทีเด็ดบอลที่เราแจกบอลทั้งวันทั้งคืนถ้ามีบอลแข่งครับ ย้ำกันอีกรอบนะครับบอลเต็งคืนนี้ไป AC มิลานครับสกอร์สูงเต็มเกมนะครับ2ลูกครึ่งควบ3แล้วก็สกอร์สูงแรก1ลูกแล้วก็1ลูกควบ1ลูกครึ่งนะครับกดได้สบายครับขอให้พรุ่งนี้ทุกคนตื่นมารับทรัพย์กันทั่วหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ